ปู่ครับ ไปกันดีกว่าครับ พี่ฝากที มาครับปู่
เร็วสิครับปู่ขึ้นเลยครับ
นี่รวมหัวกันหลอกปู่ใช่ไหม
ปู่
นี่คิดว่าปู่โง่ ดูไม่ออก นี่มันทางที่เรามา ทางนี้เป็นทางที่จะออกจากป่านี่ ที่พวกหลานไม่ได้ตั้งใจจะไปเรือนแม่สร้อยใช่ไหม ปู่ถามว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
หลอกปู่ทำไม
ปู่จะโกรธจะเกลียดยังไงผมก็ได้นะครับ ผมต้องพาปู่ออกไปจากที่นี่ให้ได้
แล้วถ้าปู่บอกว่าไม่ไป ขุนพล ในฐานะลูกหลานของแม่สร้อย ปู่คงต้องตายอย่างรู้สึกผิด ที่ไม่พยายามอย่างที่สุด ที่จะช่วยแม่สร้อยพ้นคำสาป
ปู่ครับ ปู่ก็เห็นแล้วนี่ครับว่าเราทำอะไรไม่ได้
ไม่พยายามทำจนลมหายใจเฮือกสุดท้าย อย่ามาบอกว่าทำไม่ได้
ปู่ครับ ปู่คิดถึงคนอื่นบ้างได้ไหมครับ ไม่ใช่คิดแต่ความต้องการของตัวเอง
หลานบอกว่า ปู่คิดถึงแต่ความต้องการของตัวเอง
ปู่ครับปู่ ผมขอโทษครับ
จะไปไหนก็ไป ปู่ขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ต่อสู้ในสิ่งที่หลานยอมแพ้ ปู่จะไม่ยอมให้มีอะไรค้างคาใจจนรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต
ปู่
ปู่ปู่ครับ
ปู่ครับ
ปู่คะ
ปู่
BUGABOOINTER